เจ๊ปลาทองค่ะ <laughs> เกนชินคำนวณวันนี้นะคะ จะเป็นคำถามยอดฮิตเลยว่าทำไมถึงไม่แนะนำให้ใส่ถ้วยบวกเปอร์เซ็นต์ Attack เคยสงสัยกันไหมคะว่าในหลายๆ guide เลยเนี่ยของต่างชาติเนี่ยเขาจะไม่ให้เราใส่ถ้วยบวกเปอร์เซ็นต์ Attack อันนี้คือทุกคนก็ทำตามๆกันมาแหละ แต่ถ้าหากว่าถามว่าเพราะอะไรจะมีสักกี่คนที่ตอบได้ มีใครเคยสงสัยเรื่องนี้ไหม โอเค เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังให้เห็นชัดๆ ด้วยการเอาตัวเลขมาให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ว่าทำไมเราถึงไม่นิยมหรือไม่แนะนำให้ทุกคนใส่ถ้วยบวกเปอร์เซ็นต์ Attack ค่ะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ เกมนี้มีสิ่งที่เรียกว่า diminishing return หรือการเพิ่มขึ้นแบบถดถอย โดยไอการเพิ่มขึ้นแบบถดถอยเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้มาจากแค่เกมนี้เกมเดียวนะ แต่เป็นทุกๆเกมที่มีการคำนวณแบบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ status เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นบวกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ def เปอร์เซ็นต์ หรือว่า HP เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดถ้าหากว่ามีการใช้เปอร์เซ็นต์มาเกี่ยวข้องเนี่ย จะมีสิ่งที่เรียกว่า diminishing return อยู่ค่ะ
可惜故人。
อันนี้กรณีตัวอย่างแรกนะคะ artifact เนี่ยเราจะใส่เป็นโบนัสความเสียหายกายภาพนะคะ ถ้วยกายภาพค่ะ แล้วก็อาวุธจะเป็นครีเซนไปขัดเกลา3เลเวล80 นะคะ ค่าสถานะคือพลังโจมตี 1,800 แล้วก็ความเสียหายกายภาพ 114 จากถ้วยนะคะ อัตราคี50 ความแรงคี124 ค่ะ เดี๋ยวเราไปตี h e r i c h e r กัน เราจะตีแค่ฮิตแรกนะคะ ตัวคูณจะได้ไม่เปลี่ยนนะ critical 1342 ไม่คี1042 ค่ะ 1342 1042 นะ สำหรับกรณีตัวอย่างที่ 2 นะคะ เราเปลี่ยนถ้วยกายภาพนี้นะ เป็นถ้วยพลังโจมตี 46.6% แล้วเราลองมาเช็คสถานะกันนะคะ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็น 2,192 ความแรงคีลดลงนิดนึงนะคะ ไม่มีผลอะไรมาก แล้วก็ความ โบนัสกายภาพก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย อาวุธใช้เหมือนเดิมนะคะ คือเคเส้นไปขัดเกลา3ค่ะ นี่ครินะ คริ ไม่คริอยู่ที่ 913 คริอยู่ที่ 1,972 ค่ะ จากกรณีตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัวอย่างกรณีแรกคือถ้วยบวกเปอร์เซ็นต์ Attack เนี่ย เราจะได้ damage ปกติอยู่ที่ 913 damage critical อยู่ที่ 1,972 ค่ะ ส่วนถ้วยบวกกายภาพเนี่ย เราจะได้ damage ปกติอยู่ที่ 1,042 และ damage critical อยู่ที่ 2,342 เห็นได้ชัดเจนเลยว่าถ้วยบวกกายภาพเนี่ยมันได้ damage ที่สูงกว่าทั้งแบบปกติแล้วก็แบบ damage critical เลย โดยอย่าง damage critical เนี่ยค่ะ มันห่างกันเกือบจะ 400 หน่วยเลยนะ ก็ประมาณ 350 หน่วย เรียกว่าต่างกันค่อนข้างเยอะเลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันค่ะ หากเราลองสังเกตดู ถ้วยบวกเปอร์เซ็นต์ Attack เนี่ย มันจะบวกจากเปอร์เซ็นต์ Base Attack เรานะคะ ไปอีก 46.6% จากถ้วยเลเวล 20 นะคะ เออไม่ใช่ 20 ไม่ใช่เลเวล 20 แต่เป็นถ้วยบวก 20 artifact เราอะค่ะ มันจะบวกไปอีก 46.6%มันทำให้ค่าตัว Attack ที่เราได้เนี่ย จะสูง นั่นก็คือได้ถึง 2,192 เลย ในขณะที่ถ้วยบวกกายภาพอะค่ะ มันจะไม่มีตัวโบนัสที่จะไปบวกเป็น 46.6%แต่มันจะเพิ่มตัวแปรกายภาพค่ะ ตัวแปรกายภาพเนี้ยก็คือบวกอีก 46.6%เหมือนกัน แต่มันไม่ได้ไปบวกตัว Attack นะ พอมันไม่ได้บวกตัว Attack เนี่ย ค่าดั้งเดิมพื้นฐานของ status มันก็เลยยังอยู่ที่เดิมนั่นก็คือ 1,824 นะคะ แต่พอมาดู damage critical เนี่ย ตัว 2,342 เนี่ย มันสูงกว่าตัว 1,972 ค่อนข้างมาก แสดงว่าค่าโบนัสของตัวกายภาพเนี่ยค่ะ มันส่งผลต่อ damage ที่ออกมาจริงๆ สูงกว่า ซึ่งนั่นก็สามารถอธิบายได้ในเหตุผลที่ว่า นี่เลย เหตุการณ์นี้มันเรียกว่า diminishing return นั่นก็คือถึงแม้ว่าค่า status ที่เราได้จะสูง หรือการเพิ่มขึ้นเนี่ยของ status นะ มันจะสูงก็จริง แต่ผลที่ได้ออกมามันต่ำ นั่นก็คือการถดถอย หรือก็ภาษาไทยอะค่ะ เลยเรียกไอตัวเหตุการณ์นี้ว่า diminishing return นั่นก็คือการเพิ่มขึ้นของ status แบบผลที่ตามมาถดถอยลงนั่นเองค่ะ อย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปอะค่ะ คือเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเกมเรานะ มันเกิดขึ้นจากทุกๆการคำนวณที่มีการเอาเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งใช้ในทุกๆเกมเลยที่มีการใช้เปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะ แต่สำหรับเกมเราเนี่ย มันเห็นสาเหตุได้ชัดๆเลย นั่นก็คือเกิดจากการใส่ artifact ประเภทที่มีการใส่เปอร์เซ็นต์เน้นที่เปอร์เซ็นต์นะ โดยเปอร์เซ็นต์นี้มันทำให้ค่า status เพิ่มมากเกินกว่าจุดพอดี โดย status ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันไม่ได้มีแค่ส่วน Attack นะ มันรวมไปถึงตัว HP ด้วย Def ด้วยนะ แล้วก็พวกโบนัสความเสียหายกายภาพอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่มีการมีเปอร์เซ็นต์เข้ามาเนี่ย มันแอบมีเหตุการณ์ diminishing return เกิดขึ้นเสมอ เพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นน้อยหรือมาก มันขึ้นอยู่กับการคำนวณและความพอดีของตัวเปอร์เซ็นต์ที่เรามีค่ะ ยกตัวอย่างนะ ถ้าหากว่าตัวละครเรามีค่า status เริ่มต้นที่ Attack 1,000 หน่วยนะคะ แล้วเราใส่ถ้วยบวกเปอร์เซ็นต์ Attack ไป 20% เราจะได้ status เพิ่ม 100 หน่วย และค่า status รวมที่ได้คือ 110 หน่วย แต่ถ้าหากว่าเราใส่ถ้วยเปอร์เซ็นต์ 20% เราจะได้ status เพิ่ม 200 หน่วย และค่า status รวมที่ได้คือ 1,200 นะคะ เช่นเดียวกับถ้าหากว่า 30% ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะได้ 300 หน่วย และค่า status รวมที่ได้เราจะอยู่ที่ 1,300 หน่วย แต่ถ้าเราลองมาคำนวณเปอร์เซ็นต์โบนัสที่เราได้ขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย เราจะสามารถคำนวณด้วยการเอาไอตัวตั้งต้นเนี่ยค่ะ ก็คือตอนแรกเรามี Attack อยู่ที่ 1,000 หน่วยนะ คำถามก็คือจาก 1,000 ไป 1,100 หน่วยเนี่ย เราได้โบนัสมากี่เปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเอาตัวปลายลบต้นนะคะ หารด้วยต้น แล้วก็คูณด้วย 100 ตัวนี้จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือได้ 10% แสดงว่าเราได้โบนัสตามที่มันให้มาเลยก็คือ 10% ตรงกับตัวนี้เลย 10% แต่ถ้าเรามาดูนี่ล่ะ จาก 10% ไป 20% จาก 1,100 ไป 1,200 เนี่ย เราได้โบนัสมากี่เปอร์เซ็นต์ 1,200 นะคะ ปลายลบต้น หารด้วยต้นนะคะ จะได้อยู่ที่ 9% ค่ะ อ้าว โบนัสลดลง ทั้งที่ตัวนี้ค่ะ จาก 10 ไป 20% มันคือ 10% ถูกต้องไหมแล้วเรามาลองดูตัวนี้ล่ะ จาก 20 ไป 30% ก็คือบวกเพิ่มมาอีก 10% แล้วก็จะได้ปลาย ลบต้นนะคะ หารด้วยต้น คูณ 100 เพื่อทำเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะอยู่ที่ 8% ค่ะ ก็คือเราจะได้โบนัสจริงๆแล้วเนี่ย เพิ่มขึ้นแค่ 8% เอง จากที่ควรจะได้นั่นก็คือ 10% นะเห็นเปล่า เห็นการแอบซ่อนของมันหรือเปล่า ตอนนี้เรายังรู้สึกว่ามันก็แค่ 9 10 9 8 เอง แต่ถ้าหากว่าเราใส่เยอะขึ้นไปเรื่อยๆล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น จากตัวเมื่อกี้เลยก็คือเราใส่จากเนี่ยค่ะ 0% นะคะ เริ่มต้นที่ 1,000 ไป 1,100 เนี่ย เพิ่มจริงอยู่ที่ 10% และถ้าหากว่าเราไปใส่จาก 10 เป็น 20 เนี่ยค่ะ ก็คือบวกอีก 10% เราก็จะได้เพิ่มจริงแค่ 9% นะคะ ที่เราคำนวณกันเมื่อกี้ แต่พอเราใส่จาก 20 ไป 40% ก็คือบวก 20% เนี่ย เราจะได้เพิ่มจริงอยู่ที่ 16.6% จาก 20 นะ จาก 20 เนี่ย ได้แค่ 16.6 เอง แล้วก็ไปต่อค่ะ จาก 40% ไป 80% ก็คือบวก 40% เนี่ย มันจะเพิ่มจริงอยู่ที่ 28.5% ค่ะ โอ้ยเรียกว่าต่างกันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหม เนี่ย จาก 40% เหลือแค่ 28.5% เอง และถ้าหากว่าเรามาดูตัว เนี่ยค่ะ จาก 80 ไป 180 นะ 80 ไป 180 อุ้ย 80 ไป 180 เนี่ยก็คือบวก 100% เลย เราจะได้ status เพิ่มอยู่ที่ 1,800 หน่วย นี่เลยนะคะ อันนี้ ค่า status รวมที่ได้ก็คือ 2,800 แต่ตัวเนี้ย ตัวที่เพิ่มจริงอ่ะ มันอยู่ที่ 55.55% ค่ะ มา เรามาไฮไลท์กัน แทนที่ที่จะเพิ่มขึ้น 100% เนี่ย มันกลับไปเพิ่มแค่ 55.55% มันจะแอบลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ และพอเรามาดูไอตัวข้างล่างเนี้ยค่ะ ก็คือจาก180 พอมันไกลขึ้นเรื่อยๆเนาะ จาก 180 ไป 90 เนี่ย บวกไปที่ 10% ก็จริง แต่เห็นไหม จากเดิมอะค่ะ ที่เริ่มต้นที่บวกที่ 10% เนี่ย ตัวเนี้ย มันเหลือแค่ 3.5 และจาก 190 ไป 200 อะค่ะ มันเหลือแค่ 3% มันจะลดลงไปเรื่อยๆ นั่นแสดงว่าการที่เราฟาร์มหา artifact ที่บวกเปอร์เซ็นต์ Attack เยอะๆ เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย มันเริ่มไม่คุ้มละ เพราะว่ายิ่งเราอัด artifact ที่มี status สูงมากเท่าไหร่ ผลที่เราได้จริงๆ เนี่ย มันจะยิ่งลดลงมากเท่านั้นค่ะ สำหรับตัวเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ใน artifact เนี่ย เราดูตรงไหน ดูตรงนี้เลยค่ะ ชัดเจนมากๆ นั่นก็คือ นี่เลย เห็น status รองไหม พลังโจมตีบวก 15.2% นะคะ สำหรับส่วน ดอกไม้นะ แล้วก็อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีนะ ถ้วย อันนี้ก็บวก อันนี้ไม่ใช่ถ้วยค่ะ นาฬิกา บวกพลังโจมตีอยู่ที่ 46.6% แล้วก็พลังโจมตีตรงนี้เป็น flat flat ก็คือไม่มีเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ไม่นับนะคะ แล้วก็พลังโจมตี 46.6% สำหรับตัวถ้วยนะ ถ้าหากว่าใส่ถ้วยเนี่ย ก็คือบวกพลังโจมตีอีก 46.6% แล้วก็ตัว sub stat ไม่มีนะ ส่วนหัวก็ไม่มีเหมือนกัน ส่วนหัวมีพลังโจมตี 15.7% ตัวนี้ค่ะ หากใครอยากลองเช็คดูว่าเราได้โบนัสเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ก็เอามาบวกกันตรงนี้ได้เลย อย่างของเรียวเมื่อกี้นะคะ ก็คือค่าที่ได้ตรงนี้ก็คือดอกไม้นะ ขนนกไม่มีเนาะ นาฬิกา 46.6% เป็นส่วนที่มี option หลัก เป็นเปอร์เซ็นต์ Attack ค่ะ แล้วก็ส่วนหัวเมื่อกี้มี 15.7 แล้วก็อันนี้เป็นถ้วยที่ใส่ แต่ว่าถ้วยตัวเนี้ย อันนี้คือถ้วยกายภาพฝั่งนี้คือเดียวไม่ได้ใส่นะ ก็คือบวก0ไปเลย และพอเราเอาทุกอย่างมาบวกกันเนี่ยค่ะ อันแรกนะ จะได้โบนัส Attack อยู่ที่ ชุบ โบนัส Attack เปอร์เซ็นต์นะคะ เท่ากับ 124.1% ในขณะที่ฝั่งนี้เปอร์เซ็นต์ Attack โบนัสที่ได้จะอยู่ที่ 77.5% ค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นการสมมุติกรณีตัวอย่าง 3 แบบนะคะ โดยเราจะเอามาคำนวณ damage hit แรกนะคะ ของตัวละครเรา โดยแบ่งออกเป็น 3 กรณีก็คือ กรณี A ไม่ใส่ถ้วยอะไรเลย กรณี B คือใส่ถ้วยเปอร์เซ็นต์ Attack กรณี C ก็คือใส่ถ้วยเปอร์เซ็นต์ Physical หรือถ้วยเปอร์เซ็นต์อะไรก็ได้ที่เป็นธาตุนะคะ ตัวแปรควบคุมเพิ่มเติมนะคะ คือเดลจะกำหนดไว้ให้ว่า Base Attack ของตัวละครจะอยู่ที่ 1,000 ค่ะ แล้วก็ตัวโบนัส Artifact ซึ่งได้จากการใส่ถ้วยนาฬิกาเปอร์เซ็นต์ Attack แล้วก็เป็น Sub Stat ทั้งหลายนะคะ จะอยู่ที่ 80% และเราจะใช้ 80% ในทั้งกรณี A B C เลย แล้วก็ตัวคูณ damage อะค่ะ จะเป็นตัวคูณ damage hit แรก 56.5% ซึ่งดึงมาจากตัวท่าแทงหอกของจงหลีนะคะฮิตแรกอยู่ที่ 56.5% ค่ะ อีกตัวแปรควบคุมหนึ่งก็คือเราจะไม่ให้ใส่อาวุธนะคะ เพื่อป้องกันตัวคูณพิเศษอย่างเช่น ตัวคูณกายภาพที่มีอยู่ในหอกเครเซนไปนะคะ เราลองมาคำนวณดูนะคะสำหรับกรณี A ที่เราจะไม่ใส่ถ้วยอะไรเลย เราจะได้โบนัสจาก Artifact อยู่ที่ 80% ซึ่งนั่นจะทำให้เราได้โบนัสค่า Attack อยู่ที่ 800 หน่วย และเปอร์เซ็นต์ Attack เนี่ยมันจะทำให้เรามี Attack ท้ายที่สุดแล้วอยู่ที่ 1,800 หน่วย เราจะเอาตัว 1,800 หน่วยเนี่ยมาคูณกับค่าเปอร์เซ็นต์การโจมตีในฮิตแรกนะคะ ซึ่งนั่นจะทำให้เราได้ค่าเป็น 1,017 ไอตัว 1,017 เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเลข damage ที่จะเกิดขึ้น โดยเราไม่คำนึงถึง def ของ monster นะคะ ไม่หัก def นะ เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ค่า def monster เนี่ยมันเท่าไหร่ เราถือว่าเป็นตัวแปรควบคุมของเราอีกหนึ่งตัวไปเลยแล้วกันนะคะสำหรับขั้นตอนที่ 2 ตรงส่วนของโบนัสกายภาพเนี่ย อันนี้ไม่มี เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ถ้วยอะไรเลยค่ะ ต่อมาในกรณี B นะคะ โบนัส artifact เนี่ยเราจะกำหนดเหมือนเดิมเลยก็คือ 80%โดยที่อันนี้ได้จากตอนที่เรายังไม่ใส่ถ้วยเนาะ แต่พอเราใส่ถ้วยค่ะ มันจะบวกไปอีก 46.6% นี่เลย ตามนี้เลยตามกรณี B นะคะ ก็คือบวกจากตัวนี้ไป 46.6% ทำให้เราได้โบนัสสาขาอยู่ที่ 126.6% ต่อมาเราลองเอามาคำนวณดูซิว่าเราจะได้ Attack เท่าไหร่ จาก Base Attack เดิม 1,000 นะคะ คูณ 126.6% จะได้อยู่ที่ 1,266 หน่วยนะคะ ด้วยเอาไปรวมกับไอตัว Attack เดิมแล้วเนี่ยก็จะได้ 2,266 หน่วย อันนี้คือค่า Attack ที่จะเห็นที่เราได้มานะคะ ต่อมาเราเอา Attack เนี่ยไปคูณตัวคูณ damage hit แรกเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือ 56.5 ส่วนร้อยค่ะ ได้เท่าไหร่ขอคิดแป๊บนึง ไม่รู้ว่าเสียงเครื่องคิดเลขมันดังมากเลย เราจะได้การโจมตีฮิตแรกอยู่ที่ 1,280.29 ค่ะ เหมือนเดิมก็คือไม่คิด def ของ monster นะคะ และเราก็จบอยู่เพียงเท่านี้เพราะว่าเราก็ไม่มีโบนัสกายภาพใดๆ ในกรณีที่ 3 กรณีสุดท้ายคือเราใส่เป็นถ้วย Physical นะคะ โดยเปอร์เซ็นต์โบนัส Attack จาก artifact ของเราก็จะอยู่ที่ 80% เหมือนเดิม ก็จะทำให้เราได้ Attack เพิ่มไปอีก 800 หน่วย แล้วก็จะได้เป็นตัวค่า Attack ของเราอยู่ที่ 1,800 หน่วยค่ะ แล้วพอเราเอาตัว 1,800 หน่วยเนี่ยมาคูณกับตัวฮิตแรกของจงหลีของเดลนะ เราก็จะสามารถตีได้ 1,017 หน่วย ซึ่งก็ไปตรงกับไอตัวกรณีแรกของเรานะ นี่เลยไหม 1,017 หน่วย แต่ว่ามันยังไม่สิ้นสุดเท่านี้ เพราะว่าเรายังสามารถเอาไปคิดต่อได้ในข้อที่ 2 ก็คือตัวโบนัสกายภาพเนี่ยค่ะ มันจะไปเพิ่มเป็นขั้นตอนที่ 2 ตรงนี้ วิธีการคิดก็คือเราเอาตัว damage ตั้งต้นของเรา คูณกับโบนัสกายภาพของเรานะคะ ก็จะได้เป็นได้บวกโบนัสกายภาพอยู่ที่ 473.9 หน่วยค่ะ ดังนั้น ตัวละครเดลจะเตะหอกในฮิตแรกอยู่ที่ 1,017 บวกโบนัสกายภาพ 473.9 หน่วย รวมเป็น 1,490.9 หน่วยค่ะ อันนี้ก็คือ final เลข damage สุดท้ายที่เราได้ในการเอาไปตี monster โดยที่ยังไม่ได้คิดค่าเกราะของ monster นะคะ พอมาดูสรุปของ 3 กรณีเมื่อกี้นะคะ กรณี A เราไม่ใส่ถ้วยอะไรเลย เราจะตีได้ที่ 1,017 หน่วย ในขณะที่กรณี B เราใส่ถ้วย Attack เนี่ย เราจะตีได้ 1,280 หน่วย ส่วนกรณี C คือเราได้โบนัสจาก Physical เนี่ยนะคะ เราจะได้อยู่ที่ 1,490 หน่วย เห็นได้ชัดเลยว่าเราเลือกใส่ในกรณี C จะทำให้เราได้ damage final ออกมาได้สวยที่สุด ลองสังเกตดูนะคะสำหรับกรณี A เนี่ยการคิดเปอร์เซ็นต์ Attack เนี่ยค่ะมันเกิดจากการเอาเปอร์เซ็นต์ Attack ไปคิดเลยตรงๆ โดยที่ไม่มีโบนัสอะไรเพิ่มเติม ในขณะที่กรณี B ก็เหมือนกันเพียงแค่บวกตัวเปอร์เซ็นต์ Attack อะค่ะให้มันสูงขึ้น ก็คือเป็น Attack บวก Attack นะคะ แต่ก็ยังเป็นตัวแปรเดียวกันนั่นก็คือตัวแปร Attack แต่พอมาเป็นกรณี C ปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวแปรเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนอกจาก Attack แล้ว มันยังมีโบนัสที่เป็นตัวแปรของ ความเสียหายธาตุโบนัสธาตุอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้น เรื่องนี้มันช่วยอะไรได้ ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือเมื่อมีการทำ Attack ซ้ำกันเนี่ยตัวเปอร์เซ็นต์มันจะสูงมากทำให้เกิดค่า diminishing return นะคะ diminishing return นะ สูง นั่นก็คือถึงแม้ว่าเราจะมีstatus ที่สูง แต่ว่าผลตอบแทนของเรามันจะต่ำ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เรามันสูงเกินไป ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงกรณีนี้ค่ะ เขาเลยเลือกที่จะ ใส่ตัวแปรใหม่นั่นก็คือธาตุขึ้นมานั่นเอง พอใส่ตัวแปรธาตุเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเสี่ยงที่จะเกิด diminishing return ในส่วนของ attack น้อยลง ไปเพิ่มตัวแปรใหม่ เป็นตัวแปรธาตุเลย ซึ่งตัวนี้ก็จะมีผลในการเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ตัวละครเราอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะใส่ถ้วยกายภาพให้กับทุกตัวละครของเรานะคะ คือเราก็ต้องเลือกถ้วยเนี่ยค่ะให้เหมาะสมกับธาตุตัวละครที่เราตีด้วย อย่างเช่นถ้วยน้ำเนี่ยค่ะ ก็จะเหมาะกับพวก โมนานะคะ ที่ตีออกมาเป็นน้ำเนาะ ถ้วยไฟก็ดีลักนะคะ เพราะว่าเขาทำปฏิกิริยาหรือว่าเห็นชัดๆเลยก็คือน้องคลี เพราะว่าน้องคลีเนี่ยยิงเป็นไฟ ส่วนถ้วยน้ำแข็งก็ น้องชงหยุนจริงๆแล้วน้องเขาตีเป็นกายภาพนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากให้ท่าน้ำแข็งเขาแรงเนี่ย ก็ให้น้องชงหยุนใส่ก็ได้ ชงหยุนเขียนไงงะ แล้วก็อีกตัวก็คือเคย่า แต่ก็เคย่าเนี่ยจริงๆก็ตีเป็นกายภาพเช่นเดียวกัน ก็คือเน้นมาเอา skill ให้มันแรง แต่พอพูดถึง skill แรงเนี้ยเนี่ยไอตัวชายอะค่ะ พี่ชายของเราก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรจะใส่โบนัสน้ำ เพราะว่าท่าฟันดาบของเขาเนี่ยก็จะเป็นท่าน้ำนะ ชิงชิวก็เช่นกันค่ะ เขียนไม่ค่อยถูกอะ สำหรับตัวสายฟ้าก็จะมีลิซ่าเห็นชัดเลยเพราะเขาตีเป็นสายฟ้า เคอฉิงเนี่ยเป็นข้อกรณีพิเศษ เพราะว่าเขาตีเป็นกายภาพ ดังนั้นถ้าหากว่าเลือกใส่ถ้วยกายภาพได้ ก็เลือกใส่ถ้วยกายภาพมันแล้วแต่ว่าสายที่เราจะเล่นอะเล่นอะไรค่ะ เหมือนกันกับฟิส เขียนอย่างนี้ก็ไม่รู้ชื่อเขา น้องฟิสเนี่ยมันก็เลือกเล่นได้2สาย คือสายนกนะคะ สายออสเอามายิงสายฟ้า ถ้าหากว่าเป็นสายที่เอาไว้ยิงสายฟ้าเนี่ยก็ต้องใส่นกใส่ถ้วยสายฟ้า แต่ถ้าหากว่าเอามายิงกายภาพ เช่นเดียวกับเครือฉิงเลยก็ต้องไปใส่ถ้วยกายภาพแทน ส่วนดินเนี่ยค่ะ ดินก็จะมีเห็นชัดๆเลยคือหนิงกวงนะคะ หนิงกวงยิงออกมาเป็นเพชรเป็นพลอยนะ เป็นธาตุดินเห็นชัดเลย อีกตัวก็คืออันเบอร์โด อันเบอร์โดก็ถ้า skill ของเขาอะค่ะ cooldown มันสั้น แล้วก็ออกมาเป็นธาตุหิน ส่วนชงหลีอะค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเล่น ให้เป็นสาย ulti นะคะ ถ้าเป็นสาย ulti ก็ใส่ธาตุดินก็ได้ หรือถ้าหากว่าเราอยากจะเอาไปตีกายภาพแรงๆก็ใส่ถ้วยกายภาพได้เช่นเดียวกัน อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ อย่าง physical เคอร์ฉิงนะคะ มันไม่ใช่มีแค่ physical เนาะ มีเคอร์ฉิงด้วย เคอร์ฉิง แล้วก็อีกตัวก็คือเลเซอร์ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครสายฟ้าค่ะ เขาจะมี option ให้เลือกเล่น 2 แบบนั่นก็คือเล่นเป็น DPS damage ขาวนะคะ ก็คือสายกายภาพนี่แหละ แล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือสายที่เป็นDPS อาจจะไม่อย่างของฟิสค่ะจะเป็น support นะ support นกสายฟ้านะคะ เราก็ต้องเลือกถ้วยให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่เราเล่นด้วย อย่างไอกรณีที่เล่น damage ขาวก็ต้องเล่นใส่ ถ้วยกาย ถ้วย physical นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น support เนี่ยก็จะไปใส่เป็นถ้วยสายฟ้า ตัวเคอร์ฉิงก็เหมือนกันใส่ถ้วยสายฟ้า ถ้าหากว่าเราเล่นเป็นสายสายฟ้า แล้วก็ใส่ถ้วยกายภาพ ถ้าหากว่าเราใส่เป็นสายกายภาพ แต่เลเซอร์ค่ะ เลเซอร์เนี่ยค่อนข้างจะตีเป็นกายภาพส่วนใหญ่ ดังนั้นก็แนะนำให้ใส่เป็นถ้วยกายภาพดีกว่านะคะ ว่าไปแล้วก็เกือบลืมกรณีพิเศษเลย นั่นก็คือเบนเน็ตฉีฉีบาบาร่าค่ะ เบนเน็ตเนี่ยถ้าหากว่าเราเอามาเล่นเป็น support นะคะ ก็คือใส่ Noblesse 4นะคะ เขาจะสามารถ heal ได้ตามจำนวนเลือดของเขา ดังนั้นเราคงไม่เอาเบนเน็ตออกมาตีตลอดเวลา หน้าที่ของเขาก็คือกดออกมากด ulti แล้วนั่นนะทำให้เขาจำเป็นจะต้องใส่ส่วนถ้วยที่บวกเปอร์เซ็นต์ HP เป็นหลัก นะคะ แล้วก็ฉีฉีก็เช่นกัน ฉีฉีเนี่ยจริงๆแล้วคือเขา heal ตามตัว Attack ของเขา ดังนั้นการใส่เปอร์เซ็นต์ Attack ก็เป็นเรื่องที่โอเคในระดับหนึ่ง เพราะว่าเขาตีเป็นกายภาพ แต่จะให้มาใส่ถ้วยกายภาพมันก็ยังไงอยู่ เราเอาตัวเปอร์เซ็นต์ Attack สูงๆเลยดีกว่า เพื่อจะให้เขาได้ heal แรงขึ้นนะคะ หรือจะใส่เป็นตัวถ้วยน้ำแข็งก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเอามาทำปฏิกิริยาแล้วให้ท่าหมุนๆของเขามันแรงขึ้น บาบาร่าก็เช่นกัน บาบาร่าเนี่ยเน้นไปที่ใส่ HP ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ heal ให้ได้สูงๆนะคะ เพราะว่าเราคงไม่เอาบาบาร่ามาตีหรอก ยกเว้นว่าเราจะทำ barbarian นะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษไปเนาะ ดังนั้นก็ <laughs> แล้วแต่ว่าเราเล่นอะไรไปในตำแหน่งไหนดีกว่า กรณีพิเศษแบบนี้มันตอนนี้คือเจ๊อะนึกได้แค่3ตัว <laughs> แต่ว่ามันน่าจะมีตัวอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลย ไงก็ พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าเราเอาตัวละครเราเนี่ยไปใช้ในตำแหน่งไหน แล้วมันจำเป็นจะต้องใส่ถ้วยอะไรค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะคะ ว่าทำไมเราถึงอยากจะให้ใส่เป็นถ้วยโบนัสอื่นมากกว่าที่จะเน้นไปที่ Attack อย่างเดียวแล้วเอา status สูงๆ เพราะว่า status สูงๆเนี่ยคือมันจะติดสิ่งที่เรียกว่าอะไรเอ่ย Diminishing Return นะเดลจะบ่นเรื่องนี้บ่อยมากในไลฟ์นะคะว่าระวังติด Diminishing Return นะ มันมีจุดจุดหนึ่ง เราไม่รู้หรอกว่าไอ้จุดนั้นอ่ะมันจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น 80% 120% หรือว่า 180% ตรงนี้คือมันจะติดแน่ๆแหละ แต่อยู่ที่ว่ามันจะเหมาะสมกับตัวละครที่เราเล่นตอนนั้นไหม อันนี้เราต้องไปหาจุดอิ่มตัวของเราเองว่าตรงนี้พอได้หรือยังหรืออะไรยังไงนะคะ อย่างที่ว่าก็คือ หน้านี้ค่อนข้างจะสรุปได้ชัดเจนเลย ถึงแม้ว่าเราจะมีค่า Attack ที่สูงมากๆ มันไม่ได้หมายความว่าตัวเราเองจะตีแรง นะ เพราะว่าเราตีเบามากเลยเห็นไหม คือเราอย่าไปยึดติดกับไอตัวค่า status ด้านหน้าตัวละครนะคะ คือเราอยากจะให้มันสูงอะไรมันเอาไปอวดคนอื่นได้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่สามารถใช้งานได้จริงในการเล่นนะ ก็อย่างเงี้ยอ่ะ Attack แค่ 1,800 เอง แต่พอ damage ที่เห็นเนี่ยเลขมัน 2,342 เห็นไหมมันเยอะกว่า ตัว Attack สูงเนี่ยเยอะกว่าไปเยอะเลย ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบคำนวณจ๋าๆเผยไตวิธีคำนวณทุกอย่างในเกมแบบที่เจ๊ทำอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆรู้ด้วยว่าเกมนี้มันลึกลับและลึกล้ำกว่าที่เราคิด เราจะเล่นอะไรเราก็ต้องจริงจังกันนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจให้ด้วย เพราะว่าในแฟนเพจเนี่ยมันจะมีพวก guide อื่นๆที่ไม่จำเป็นจะต้องมาทำคลิปอะไรประมาณนี้คือเดลจะลงให้ตลอดเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับ YouTube ช่องนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูวันนี้แล้วก็ดูจนจบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ